สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูโจทย์จากตะลุยโจทย์คณิตชุดที่ 1 นะคะ ในข้อที่ 25 ค่ะ โดยโจทย์เขาบอกว่าถ้า s เท่ากับเศษ1ส่วน5บวกเศษ1ส่วน25บวกเศษ2ส่วน125บวกเศษ3ส่วน625บวกเศษ5ส่วน3125บวกเศษ8ส่วน15,625แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว 19s เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ จาก s เท่ากับเศษ1ส่วน5บวกเศษ1ส่วน25บวกเศษ2ส่วน125บวกเศษ3ส่วน625บวกเศษ5ส่วน3125บวกเศษ8ส่วน15,625แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะให้สมการนี้เป็นสมการที่ 1จากนั้นนะคะเราก็จะคูณ 5 ตลอดสมการที่ 1 นะคะ เราก็จะได้เป็น 5s เท่ากับ 1 บวกกับเศษ1ส่วน5บวกกับเศษ2ส่วน25บวกกับเศษ3ส่วน125บวกกับเศษ5ส่วน625บวกเศษ8ส่วน3125แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะให้เป็นสมการที่ 2จากนั้นเราก็จะนำสมการที่ 2 มาลบกับสมการที่ 1 นะคะ จะได้ 5s ลบ s ก็จะเท่ากับ 4s จะเป็น 1 บวกกับเศษ1ส่วน5ลบเศษ1ส่วน5ก็จะเท่ากับ 0 นะคะ หายไป แล้วก็ต่อมาเศษ2ส่วน25ลบกับเศษ1ส่วน25ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน25ต่อมาเศษ3ส่วน125ลบกับเศษ2ส่วน125ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน125ต่อมาเศษ5ส่วน625ลบกับเศษ3ส่วน625ก็จะเท่ากับเศษ2ส่วน625 แล้วก็ต่อมานะคะ เศษ 8 ส่วน 3,125 ลบกับเศษ 5 ส่วน 3,125 ก็จะเท่ากับเศษ 3 ส่วน 3,125 แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้น เราก็จะดึงเศษ1ส่วน5ออกมานะคะ เราก็ได้เป็นเศษ1ส่วน5คูณอยู่กับ เมื่อเราดึงเศษ1ส่วน5พจน์นี้ก็จะเหลือเป็นเศษ1ส่วน5ต่อมาก็จะเป็นบวกกับเศษ1ส่วน25บวกกับเศษ2ส่วน125แล้วก็บวกกับเศษ3ส่วน625แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า ก้อนนี้ก็คือ s นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 4s เท่ากับ 1 บวกกับเศษ1ส่วน 5s เราก็จะย้าย s ไปไว้ด้วยกันนะคะ เราก็จะได้เป็น 4s ลบกับเศษ1ส่วน 5s เท่ากับ 1 จากนั้นเราก็ทำส่วนให้เท่ากันแล้วก็บวกลบกันนะคะ ก็ได้เป็น 20s ลบ 1s ก็จะเป็น 19s ส่วน 5 เท่ากับ 1 แล้วโจทย์เขาต้องการ 19s นะคะ เราก็จะย้าย 5 ไป เราก็จะได้เป็น 19s เท่ากับ 5 เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ดังนั้นก็ตอบคอควายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ